ปลากั้งครับ ปลากั้งเนาะ
ปลากั้งครับ
ปลากั้งปลาเนาะปลาธรรมชาติเนาะ
ไม่ใช่ปลาช่อน เนี่ย
มาแล้ว
เนียลี
อันนี้เราไม่ได้
<laughs> ตก
ไอเหยื่อตัวนี้
ตกปลาช่อนปลากั้งครับนะด้วยเหยื่อ
ปลีอ่ะไฮชินี่พูเนี่ย
ใส่
ฮะเอากูเรียกไม่ได้
ใส่เดือนครับ
เรียบดีอะ
คุยด้วยคุยด้วยเยอะแหละ
นี่ครับเบ็ด
มีคุยด้วยเยอะเลย
คนตกผู้ช่วย
ไม่หน่อย เดี๋ยวจะสิ
หันเบ็ดนี่ หัวเลยอะ
ฮะ ตะบ้าใส่วะเลย
พอประชาคมผ่านปั๊บก็ย้ายย้าย
ได้แล้วครับหนึ่งตัวครับ
ผู้ลงให้ปิงเนี่ยก่อนค่ะไอ้ คาเซเนวิโก้ข้างการเนื้อแห่งเซนว่าเอาล่ะ
ปลากั้งครับ
ผักเยอะๆน้ำเยอะๆใส่เครื่องเทศเยอะ
ตกปลาเมื่อกี้ครับ โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยว
นี่นี่นี่เอาตะโกนออกมานี่
ใส่ฟ้าเมาได้กัน
คนนั้นก็ไม่ถึงที่บ่
ๆนี่นี่นี่เดี๋ยวนะ
ที่ผู้ชายอ่ะอ่ะคืออย่างนั้นนะคือดูด้วย
สัมภาษณ์เออภาคด้วยสัมภาษณ์ด้วย ภาคภาคด้วยภาคด้วย
นี่ครับ
ฮะ
ปลาจาก อ่างครับ
รู้หรือเปล่า คือเจ๊อะไรไม่รู้
อ่างแม่บอนเหนือครับโอ้โหนี่ปลากั้งครับสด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 ๆครับ
ที่จะเป็นหลามปลาในวันพรุ่งนี้
ที่จะเป็น หลามปลาในวันพรุ่งนี้ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายถ่ายถ่ายสักหน่อยนะครับ
เนี่ย
วันนี้ปลาจากธรรมชาติครับ นี่ครับเตรียมไว้ให้
กับปลาดุกนี่ยุ่ง
เจ้านายครับโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยวนายบอก
โอเคครับโอเคครับ ยอดครับ
เด็กจะมีอะไรมาเพลรถเขา